พี่ตู่มีลูกสาวอะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าลูกสาวโตมาเป็นแบบเรา
เออ ก็ยังไม่อยากให้โตเท่าไหร่เหมือนกัน
ไม่พี่ตู่
ยังไม่ค่อย
อย่าหาว่าหนูงันงี้นะคะพี่ตู่เราเรียกพวกหนูสามคนว่า
ฮะ
baby หนึ่งรอบ
ต้องมองหน้าไหมครับ
อะไรก็ได้ โอ้ my god
สมมุติว่าเป็นแม่ของลูกแล้วกัน
อุ้ย
มีมิอยู่ไหมอ่ะ มีมิอยู่ไหมอ่ะ
ตายไปเลย ตายไปเลยโอเค
ที่รัก
ขา
โอ้น้องสู้มากเลยอ่ะ
ขาที่รักว่าไงคะ
ที่รักเราไปกินข้าวที่ไหนกันดีครับ
แล้วแต่ที่รักเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ
ถ้าหนูรักพี่จะรักป่ะ
หน้าตาพวกเราดูสดใสนะวันนี้
เราสดใสจริงๆสดใสทุกวันที่ทำรายการนี้เลย
ก็จริงก็จริง แต่ว่าวันนี้เรารู้สึกความอบอุ่นปะ
ใช่
อบอุ่นอบอุ่นนะ
มี่
เสียงมึงเป็นอะไรอยาก
ไม่แต่รู้สึกอบอุ่นจริงๆ รู้สึกว่าเจอคนที่ดีอ่ะ
รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
จริง
แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษ
แต่มีภรรยาแล้วด้วย
มีลูก
แล้วมีลูกด้วย
ไม่เราก็จะให้ความเคารพกับภรรยาเขาแต่เขาขึ้นรถคันนี้เขาจะต้องทำตามกฎนะ
ก็คือ
โสดโสดครึ่งชั่วโมง
เขาจะโสดครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปหาภรรยาเขา
โอเค
โอเคงั้นเขาคือใครคะ พี่ตู่ภพธร
กูบอกเลยนะว่าพี่ตู่เนี่ยเขาเป็นสามีแห่งชาตินะ
ใช่ แต่เขาลูกเป็นสามีแห่งชาติจริงๆ คือเห็นเขาแล้วแบบ รู้สึกว่าลูกจะได้รับการศึกษาที่ดี
ได้รับการเลี้ยงดูที่ดี
ลูกจะแบบได้รับความอบอุ่น
เดี๋ยวระหว่างนี้เราขับรถก่อนเลยเดี๋ยวเราคุยเรื่องพี่ตู่ไปด้วยเนาะ
ได้
โอเคเปิด GPS เซและในตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปรับพี่ตู่กันแล้วนะจ๊ะ
เราอยู่หน้าหมู่บ้านเขาแล้ว
ทำกันบ้านมาลูกพี่ตู่ชื่อลาลิสานะคะ
ใช่แล้วลิสา
ไม่เกี่ยวอะไรกับหนูหรอกคะพูดชื่อเฉ
พูดเฉยๆลิสาน่ารัก
อยากรู้จักทำความรู้จักลูกเขาไว้ก่อน
ๆจริงมีน้าไหมล้อเล่นก็เป็นน้าเฉยๆแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับพี่ตู่
แต่ตอนนี้ฉันได้บ้านเลขที่เขามาแล้ว บอกยามสิ
อ๋อได้ค่ะ
ก้อยมีเหล้ายาปลาปิ้งหรือเปล่าหลังรถน่ะ
มีนิดหน่อยจ้า เวลาเหนื่อยๆพักแวะพักหน่อยแอบเอาอะไรไปกินไหมคะเนี่ย
คุณพี่
ไกลไหมคะเนี่ย โอ้โหเลิศมาก ต้องคุยกับพี่รปภประมาณ 5 นาทีนะคะกว่าจะได้เจอพี่ตู่ คุณลุงแบบความมาตรฐานความปลอดภัยเพียบพร้อมมาก และสิ่งที่สำคัญมาก
ก็คือใครจะได้นั่งกับพี่ตู่นั่นเอง
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ๆ โอเค
โอเคมาเอาไหนออกหนึ่งสองสาม
อีดิมได้นั่งอีกแล้วเหรอเฮ้ยนี่พูดขอบ่นเลยนะ ก็เป็นคนที่ได้นั่งข้างหลังน้อยมากอะ
กูอ่ะกูอ่ะรู้กูอ่ะจับทริคพวกเราได้มึง พวกเราอ่ะชอบออกแบบนี้เว้ย
ยิงจบ เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ไม่มีการโอนไม่ออกยิงจบ
ทุกคนดูดีมได้แล้วอ่ะ
ยิงจบเดี๋ยวนี้หนึ่งสองสามจบจบจบ
นหรือยังมึงบอกคนชัดเจนหรือยัง
ให้มันไปเถอะ
ในวันนี้เรา
ยังอยู่
รถมาข้างหลังค่ะ
หุบปากไปเดมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลิกทำตัวตลาดพี่ตู่น่ารัก เลิกเลิกก้อยเลิก
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy วันนี้เราจะเป็นยังไง
และตอนนี้อยู่หน้าบ้านแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงขอแอบรู้หมดเลยว่าจะใครอิน
เออเมื่อกี้ยังขึ้นมา
โอเคค่ะ ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
และตอนนี้
พูดไปเลยว่าสิ่งนี้คืออะไรพูดไปสิเต้
สิ่งนี้นะคือกลูต้าแม็กซ์แล้วก็วีด้าคอลลาเจน Q10 เขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากผลไม้ที่มาจากญี่ปุ่น
โอ้โห 안녕하세요 เอ้ยไม่ใช่
เขาว่าการันตีว่ากินแล้วเนี่ย ผิวกระจ่างใสเดินมามีออร่า นอนดึกแค่ไหนผิวก็ยังปังแบบผิวที่เป็นแบบ
ฟังนะการคำว่ากระจ่างใสไม่ได้แปลว่าต้องขาวเท่านั้น
ใช่
มันคือคนผิวเนียน คนที่ดูแลผิวดีผิวฉ่ำน้ำนุ่มวาว
เดินมาแล้วมันมีประกายออกมาจากผิวอะไรอย่างเงี้ย
ไหนลองเป็นประกายสิดีม แต่ทีนี้ขอพูดนิดนึงว่าเขาไม่ใช่กลูต้าธรรมดานะคะเขาเป็นกลูต้าสายแข่งขัน
ที่เขาบอกว่าได้รางวัลอะไรอะก้อยเล่าไป
SWB 2019 SWB 2020 จากวัตสันนะคะและเป็น best selling จาก Eve and Boy ด้วย คือจะมากลูต้าอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นกลูต้าป๊อป
เออมาเพื่อความป๊อปกินแล้วปลอดภัยแน่นอนนะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยจ้ะเดี๋ยวจะเปิดให้
โอเค แล้วบอกซิขายยังไงที่ไหนบ้างสิคะดรีม
นี่นะคะซองละ 99 บาทค่ะซื้อได้ที่เซเว่นอีเลเว่น
เอาทุกสาขาอยู่แล้ว
ใช่ทุกสาขาอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้กล่องใหญ่เนี่ย ก็ซื้อได้ที่บูธวัตสันแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขา
ทุกสาขาเลย
นี่เราจะไปเจอพี่ตู่
พร้อมพร้อมพร้อม
กระจ่างใสผิวกระจ่างใส
วิ่ง
ไปแล้วบ๊ายบาย
แล้วตอนนี้นะคะ พี่ตู่ภพธรก็อยู่กับเราแล้ว
เสียงเลยเสียงสั่น
ครับผมทำเป็นเปิดประตูเข้ามาด้วย
พี่ตู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตู่ภพธรค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่ตู่เข้าสู่
น้องดรีมนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่ตู่นะคะ
ครับผม
พี่ตู่น่าจะพอรู้จักรายการเราเนาะว่ารายการเรากำลังจะทำอะไรกันใช่ไหม
พอจะรู้จักครับคำว่าเตาะอ่ะพี่ตู่ไม่คุ้นกับการว่าใช้คำว่าเตาะในการแบบจีบจีบอะไรเงี้ย
จริงๆก็คือจีบเขาเรียกว่าอะไรนะก้อยจริงๆแล้วมันก็คือการแบบว่า
หนูอยากรู้จักพี่ตู่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ได้เลยครับ เรารู้จักกันได้เต็มที่เลยครับ
เย้แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยด้วยความที่
ก่อนอื่นเนี่ยด้วยความที่น้องๆ ไม่มี production อะไรของตัวเอง แล้วทุกคนขาวกันนึกออกปะพี่ตู่จะเอานี้นี่ข้างๆกับกล้องของน้องๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งไว้เก็บเสียง
จอแตกไหมเอา
สปอนเซอร์ช่วยเข้าน้องๆเถอะครับ ปกติที่ขับไปเนี่ยก็คือขับไปไหนอะครับ เป้าหมายของเรา
จริง ๆ แล้วปกติก็พาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น แต่วันเนี้ยหนูก็จะเข้า
เพราะว่าพี่ตู่เลย
ให้พี่ตู่สอนร้องเพลง
อยากให้พี่ตู่สอนร้องเพลง
กิจกรรมเราทำได้นะ เราแวะไปตรงนี้มีห้างอยู่ใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวพี่ตู่พาไปซื้อนะ ขาหนีบ
เดี๋ยวหนูจบอันนี้หนูจะไปซื้อ หนูเขินเลยอะค่ะพี่
หนูเขินเลยติดตั้งแหละเนาะเราต้องมีการพัฒนา production แล้ว ก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการใด ๆ ของรายการเนี่ยจะขออนุญาตพี่ตู่โทรหาพี่นุชหน่อยได้ไหมคะ
โทรเรื่องอะไรครับ
คือขึ้นรถคันนี้พี่ตู่มันเป็น magic car ที่จะ
ใช่ค่ะ
หนูก็เลยรู้สึกถึงบาปบุญคุณโทษเลยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อ๋อยานข้างบนนี่มันทำให้พี่
นิดหนึ่ง
ใช่มัน
หนูร้อนก็เลยโทรขออนุญาตนิดนึง
ก็
ใช่
หนูจะได้ใช้เวลา
สบายใจ
30 นาทีนั้นอย่างเต็มเหนียว
แต่จริงๆเราไม่ต้องขอก็ได้นะครับ
จริงเหรอได้ใช่ไหม
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายหยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
ขอได้ขอได้
อ่ะโทรโทรโทรไปคุยกับพี่นุชให้แบบว่าสบายใจ
พี่นุชน่ารัก
ฮัลโหลครับ อยากจะขออนุญาตลูกและเมียนะครับ มาให้ผู้หญิง
ค่ะ
3 คนเตาะเบาๆ สัก 30 นาทีเท่านั้นเอง
ต่อเบาๆเนาะ
เตาะเบาๆ30 นาที
หนูจะไม่ทำอะไรเกินเลยค่ะพี่นุ
พี่นุชสวัสดีค่ะ หนูขอฝากตัวด้วยนะคะ
พี่ตู่ก็ลำบากใจเหมือนกันนะ แต่เพื่ออาชีพอะเพื่ออาชีพการงาน
อ๋อลำบากใจเหรอ โอเคโอเคได้ได้ได้
โอ้ยขอบคุณนะคะพี่นุช
ตามสบายเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สบายใจยังครับ
สบายใจค่ะ จริงๆค่ะหลักๆ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความรักค่ะพี่ตู่
ครับผม
เริ่มมาเลย อยากรู้ว่าพี่ตู่เนี่ยโรแมนติกไหมเพราะว่าพอพวกเราอ่ะเห็นพี่ตู่จากรายการหรือว่าฟังเพลงพี่ตู่ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมผู้ชายคนนี้โรแมนติกจังเลย
ใช่
จริงเหรอ
พี่ตู่โรแมนติกไหมคะ
พี่ตู่ว่าพี่ตู่ไม่ครับ
หรอ
สิ่งหนึ่งที่พี่ตู่เป็นตลอดก็คือแบบพี่ตู่ชอบแสดงความรักอะไรเงี้ยชอบแบบกอดชอบหอมจะไม่ค่อยเขินที่จะทำอะไรงั้นในที่สาธารณะเท่าไหร่ แล้วเราก็จะไม่ค่อยมายเรื่องของว่าเราไปทำงานอะไรแล้วแบบเขาอยากไปด้วยตลอดเวลาอย่างเงี้ยถ้าเขาจะติดเราหรืออะไรเงี้ยพี่ตู่แบบโอเค
ค่ะ
happy มาก
แสดงว่าอย่างนี้พี่ตู่เองก็เป็นคนติดแฟนไหมคะแบบนี้
ๆก็ติดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยติดเพื่อนเท่าไหร่ด้วย
อ๋อ
แฟนก็เลยจะชอบมาก เพราะว่าแบบเหมือนมีเวลาให้เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ติดแฟนค่ะพี่ตู่
หนูก็
จริงเหรอครับ
หนูก็ติด
หนูก็ติดค่ะ
อ้าวไหนบอกโสดไงครับ
อ๋อหมายถึงว่า
ถ้ามี
ถ้ามีแฟนไงคะ
อ๋อโอเคโอเค
ขออันนี้มันเสียไหมพี่ตู่อายุเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้
เสียมารยาทครับผม
โอเคได้เลยได้เลยเอาเป็นว่าพี่ตู่อะยังดูเด็กมากๆ
แต่ว่าถ้าเราเดาๆเดาๆคิดว่าพี่ตู่เท่าไหร่
30
30 32ไม่เกิน32
เดาได้ดีมากครับ
32
ครับผม39ครับ39ครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
จริง
แต่ว่าดูไม่
ดูแลตัวเอง
ใช่ไม่เหมือนมาก
น้องๆอายุเท่าไหร่อ่ะ
26
26ค่ะ
อ๋อโอ้โหโอเค
นิดเดียวพี่ตู่
26เนี่ยคือ พี่ตู่กลับมาร้องเพลงได้ประมาณปีหนึ่ง ใช่ครับพี่ตู่อยู่ที่อเมริกาแล้วก็กลับมาเมืองไทยมาร้องเพลง ครับ
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้าเป็นนักร้องพี่ตู่ทำอย่างอื่นมาก่อนเหรอคะ
พี่ตู่ก็ทำงานร้านอาหาร
เหมือนกันอ๋อ
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เรียนด้วย
หนูก็เคยทำงานร้านอาหารที่อเมริกาค่ะพี่ตู่
จริงเหรอ
เรามีประสบการณ์ตรงกัน
ใช่เหมือนกัน
เรายังไงเหรอคะ
ร้านอาหารไทยป่ะครับหรือว่า
ร้านเดียวกับที่พี่ตู่ทำอะค่ะร้านไหนก็ได้
จริงเหรอ
พี่โมค่ะพี่ตู่อย่าไปฟัง
อ๋อโอเค ฟังอะไรไม่ได้เนาะ
เขาใช่ค่ะเขาแค่อยากเอาชนะเฉย
พี่ตู่หนูอยากรู้ค่ะ พี่ตู่มีสเปคไหมคะ
ถ้าเด็กๆอ่ะชอบแบบขาวๆผมยาว
หนูตรงมากค่ะพี่
แน่แน่ใกล้ๆพี่เขาเนี่ยอยู่ตรงนี้
ๆท่าเดิมเลยอะน้องๆต้องคิดท่าใหม่แล้วนะ
พี่ตู่ดูว่า
พี่ตู่ดู
ดูพอบอกผมยาวปุ๊บน้องๆก็ผม
สะบัด
คิดท่าใหม่แล้วล่ะ
แต่ผมมาชอบผู้หญิงผมยาว
แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เราชอบคนยิ้มง่ายครับ ชอบคน outgoing
ยิ้มง่ายคือสิ่งที่พี่ตู่ชอบเนี่ยดูเป็นกูมากเลยอ่ะ
เป็นกูเหมือนกัน
หรอ ก็เป็นกูนะ
เอาจริงเหรอ
ต้องดูหวานไหมพี่ตู่ เพราะว่าสำหรับก้อยรู้สึกว่าพี่ตู่แบบอ้าวเลี้ยวนะก้อย เพราะรู้สึกว่าพี่ตู่แบบอบอุ่น
เอาจริง ๆ รู้ป่ะ พวกคุณภาพพวกเนี้ยเริ่มลืมแล้วอะว่าเราชอบ
ชอบยังไง
ชอบอะไร เพราะว่าพออยู่กับภรรยามันนานๆแล้วสเปคหรือว่าเรื่องอะไรอะเริ่มแบบว่าหายไปอะครับ เหมือนแบบว่าก็มีแต่คนเนี้ย ก็มีแต่คนเนี้ย ก็มีแต่คนเนี้ยแบบ
ทำยังไงอ่ะ หนูถึงจะได้เจอผู้ชายแบบพี่
ทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงอะครับ ผู้หญิงไม่ได้แบบชอบแบบ bad boy หน่อยอะไรเงี้ย
โอ๊ยหนูไม่เคยชอบ bad boy เลย ถ้าเป็นตัวหนูนะ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงดิไม่จริง
พวกนี้ขัดจังเลย
ขัดทุกอย่างเลยนะเออ
หนูรู้สึกว่าแรกๆมันอาจจะใช่พี่ตู่แต่ว่าพอวันหนึ่งเหมือนหนูว่าเหมือนกันอ่ะ พอวันหนึ่งถึงจุดที่เราแบบ
settle
ถ้าอยากมีครอบครัวนู่นนั่นเราก็คงไม่ได้อยากจะแบบวาวุ่นทุกวัน
ถูกต้องใช่ใช่ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะ bad boy แต่ว่าโตขึ้นมาก็
เออพอแล้วดิมพอเงียบเงียบเงียบอ่ะต่อก้อยก้อย
ไม่แค่คิดในใจว่าพี่ตู่มีลูกสาวอะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าลูกสาวโตมาเป็นแบบเรา
พวกหนู
เออ ก็ยังไม่อยากให้โตเท่าไหร่เหมือนกัน
ไม่พี่ตู่
ตอนเด็กๆอ่ะเราก็แสบเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเราก็กังวลเหมือนกันว่าโตขึ้นมาลูกสาวจะต้องเจอกับใครแบบไหนบ้าง แต่เราก็รู้สึกว่าเอาจริงก็ต้องปล่อยเขาป่ะ
หนูถามพี่ตู่นิดนึงพี่ตู่ขี้หึงไหมคะ เป็นคนขี้หึงขี้
ขี้ห่วงไหม
หึงจะมีบาง moment นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นหึงแบบโกรธหรืออะไรอย่างนั้นนะครับจะแบบแอบแบบแซะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าชอบหรอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดหึงดูน่า
รักเลย
จริง
น่ารักไปหมดเลยอะตอนเนี้ยพี่ตู่เรียกแฟนว่าอะไรคะ
เรียกที่รักแต่ก่อนจะเรียก baby
อย่าหาว่าหนูงั้นงี้นะคะพี่ตู่เราเรียกพวกหนูสามคนว่า baby หนึ่งรอบ
ต้องมองหน้าไหมครับ
โอ้ my god
เอาที่พี่คิดว่าเหมาะกับพวกหนู ถ้ามีแฟนมาคนนี้จะเรียกว่าอะไร
อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
สมมุติว่าเป็นแม่ของลูกแล้วกัน
อุ้ย
พี่ตู่ก็ลำบากใจเหมือนกันนะ แต่ เพื่ออาชีพอะ มีมิอยู่ไหมอะ มีมิอยู่ไหมอะ
ตายไปเลยตายไปเลยโอเค คนถัดไปเชิญค่ะ
ที่รัก
ขา
โอ้น้องสู้มากเลยอะ
ขาที่รักว่าไงคะ
ที่รักเราไปกินข้าวที่ไหนกันดีคะ
แล้วแต่ที่รักเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากพอ
พี่ตู่ทางนี้ค่ะทางนี้
สู้มากเลยนะฮะคนนี้
ตายแน่ก้อยมึงตายแน่
ไอบีไอบี
ค่ะ
เราไปไหนกันเนี่ยเราทำไมเราวนไปวนมาไม่ถึงที่สักทีคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะพาเขาไปที่บ้าน
พาไปที่บ้าน
แล้วเดี๋ยวพี่เขาจะสอนเราร้องเพลงวันนี้
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะพาพี่เขาไปกันนะคะ
มีความสุขรู้สึกอบอุ่นนะคะลดร้อนเลยวันนี้
จริงๆนี่เป็นมวลใหม่มากเลยนะพี่ตู่หนูไม่ได้พูดเล่น
อะไรนะ
เป็นมวลที่เกิดขึ้นใหม่มากพอเป็นพี่ที่โตขึ้นไปกว่ามากๆพวกหนูแบบ
รู้สึกว่าหัวใจ
ใช่รู้สึกว่า
โอเคค่ะพวกหนูจะต้องขับเข้าสู่ความจริงตอนนี้เราถึงบ้านพี่ตู่แล้ว
แล้วเราจะไปเจอภรรยาแล้วก็ลูกของพี่ตู่แล้วนะคะ
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเข้าบ้านกัน
เข้าบ้านไปให้พี่ตู่สอนร้องเพลงนะจ๊ะ
โอเค
จะให้พี่ตู่สอนร้องเพลงเลยค่ะ
ครับผม
มีทริคในการร้องเพลงอะไรยังไงบ้าง
มันต้องเริ่มจากชอบก่อนถ้าเราชอบที่จะร้องเนี่ยมันฝึกกันได้บางคนเชื่อว่าตัวเองแบบหูเพี้ยนแต่ว่าพี่ตู่ว่าไม่มีถ้าสมองเรา work ปกติดีน่าจะร้องได้
แต่ดีไม่ได้นะคะเพราะสมอง
เดี๋ยวก่อน
สมองเพี้ยนหรือเสียงเพี้ยนครับ
เสียงไม่เพี้ยนสมองอะเพี้ยนค่ะพี่
ถ้าหนูเลือกเพลงอ่ะพวกหนูเลือกเพลงถ้าหากมา
ถ้าไม่มีท่านะเพลงอ่ะต้องบอกก่อนว่าหากว่าในวันนี้
อ๋อแต่ชื่อเพลงชื่อถ้าหากเฉยๆ
ใช่ครับ
หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน
อ๋อจะนำจะขิงว่าเก่งยังไงดี
จะบอกว่าลองได้
ยังไงดี
หาคีย์อยู่หาคีย์อยู่ประมาณนี้ได้ไหมคะคีย์ประมาณนี้
เลยครับ
โอเคค่ะ
ไม่รู้ว่า
ใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน
เขินร้องเพลงเขาต่อหน้าเขาเราร้องเพลงด้วย
เข้ามานั่งไหมเข้ามานั่งไหม
โอเคเดี๋ยวเราร้องเพลงพร้อมกัน
โอเคเราพี่ตู่ลองดูว่าสามเสียงประสานกันแล้วออกมาเป็นยังไงปรับจูน
แล้วก็ค่อยพี่ให้พี่ตู่ร้องหนึ่งทีที่เป็นเสียงที่ถูกต้อง
โอเค
กระโดดไหมครับ ชอบคนไหนหนูบอกนะคะ
โอเคนะคะชี้เลย
นะคะ
หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน
โทษนะพี่สามองว่ะ
นี่ไม่ใช่แบบที่พ่อฉันร้องนี่
ร้องสามคนอ่ะมันฟัง
คอมเมนต์ยาก
อ๋อคอมเมนต์ลำบาก
ทีละคนเลย
เอางั้นทีละท่อน
ทีละท่อนแล้วก็ส่งต่อก็ได้ครับ
เริ่ม
สักสองท่อนแล้วส่งต่อ
คอมเมนต์ต่อเพลง
ไม่เริ่มหากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน
คงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกล
ได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจ จากวันนั้น
โอ้ย
เฮ้ยลองดี ไม่ได้แกล้งชมเพื่อรายการนะ ครับผม
คือโอเคทั้งสามคนเลย
โอเคเลยไม่เพี้ยนไม่เพี้ยน
ไม่เพี้ยน
แต่งเพลงหนึ่งเพลงนี่
เอาไม้ให้เอาไม้ให้หน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือ
เงียบเกิน
เขิน
เขินไม่เป็นไรลูก
ต้องปรับตัวก่อน
ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ถ้าจะแต่งเพลงให้ภรรยาหนึ่งเพลงจะตั้งชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ดีๆนะ
พี่นุ้ยบอกว่าเอาดีๆนะ
ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
ไม่เปลี่ยน
ไม่เอามาจากเพลงฝรั่ง
ฝรั่งที่ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อ Don't Change คือเนื้อหาคือ Don't Change คือยังรักแบบนี้นะตราบใดที่รักของเขาไม่เปลี่ยน เราก็เลยชอบเพลงนี้
ในอีก5 ปีมีโคลนนิ่งอะค่ะพี่
ครับ
พี่ช่วยไปฝากเชื้อ ยีนอะไรเงี้ยพี่เป็นผู้ชายที่ดีมากเลยค่ะ
ผมไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
อยากให้พี่ตู่ฝากผลงานหน่อยค่ะ ช่วงนี้มีอะไรบ้าง มีคอนเสิร์ตด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ก็มีคอนเสิร์ตเล็กๆที่ผ่านมานะครับ พูดย้อนหลังวันที่ 26 ที่ผ่านมาก็เล็กมากจริงๆ 150 คนเอง เพราะว่าในช่วงนี้เนาะมีรายการนอนบ้านเพื่อน
นอนบ้านเพื่อน
แล้วก็มีละครของช่องวันนะครับ ชื่อว่าขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ
มีหนึ่งคำถามก่อนจากกันค่ะพี่ตู่
เบา
ขอถ่าย story ไว้ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะพี่ตู่
เก็บไว้ดูครับ
หนึ่งสองสามถ้าหนูรักพี่จะรักปะรักไหมคะ
รักไหมคะบอกรักพวกหนูเลย
รักครับ
พี่ตู่ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมฝากกด subscribe GoyNattyDream นะคะ แล้วก็มีแฟนเพจที่ Facebook GoyNattyDream เหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อกี้ลืมฝากไปอย่าง ขอฝากเสื้อยืดหน่อยนะครับ ที่ตู่ทำขายนะครับทูตู่นะครับ
ครับ
ป๊อปคอร์นก็จริงๆจะเขียนภพธรนะก็ไม่อยากให้น้องๆต้องมีชื่อพี่ตู่เขียนอย่างนั้นบนเสื้อแล้วก็ไปซื้อไปใส่กันก็เลยเขียนป๊อปคอร์นน่ารักดีทูป๊อปคอร์น
ทูป๊อปคอร์นนะคะฝากเสื้อพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ
ก็ซื้อได้ที่ป๊อปคอร์นช็อปนะครับ LINE add นะครับ ตูเป็นนูบแม็กเป็นคนออกแบบครับ ก็ลายน่ารักน่ารักนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะมากเลยนะ